อ่าวฮาลองได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปี 2537 ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกที่ไทยเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดภูเก็ต จุดเด่นของอ่าวฮาลองก็คือความโดดเด่นด้านธรรมชาติที่มีความหลากหลาย สะท้อนวิวัฒนาการยุคต่างๆของโลก หลังจากนั้นอ่าวฮาลองยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในเชิงธรณีวิทยา และล่าสุดได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์1ใน 7 ของโลกในชุดที่ 2นี่เป็นเครื่องหมายรับรองจากยูเนสโกว่าอ่าวฮาลองได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกเมื่อปี 2537 ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดภูเก็ต เหตุผลที่อ่าวฮาลองได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้านธรณีวิทยา เนื่องจากเป็นตัวแทนวิวัฒนาการสำคัญในอดีตของโลก เช่นยุคสัตว์เลื้อยคลาน ยุคน้ำแข็ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาความหลากหลายทางธรรมชาติของพื้นโลก อ่าวฮาลองเพิ่งได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกชุดที่ 2 เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา มีพื้นที่ทั้งหมด 1,553 ตารางกิโลเมตร มีเกาะหินปูนน้อยใหญ่ไม่น้อยกว่า 2,000 เกาะ แต่ที่ได้รับการประกาศเป็นพื้นที่มรดกโลกประมาณ 434 ตารางกิโลเมตร พร้อมด้วยเกาะแก่งประมาณ 775 เกาะ ลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นภูเขาหินปูนและเกาะหินปูนที่ก่อตัวยาวนานอายุกว่า 500 ล้านปีทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิศาสตร์และธรณีสันฐานภายใต้อิทธิพลสภาพภูมิอากาศในเขตร้อนชื้น จึงมีความหลากหลายทางธรรมชาติ ทั้งป่าดิบเขตร้อนที่ขึ้นอยู่ตามเกาะแก่ง ระบบนิเวศของมหาสมุทรและหาดทรายอ่าวฮาลองเป็นอ่าวแห่งหนึ่งในพื้นที่ของอ่าวตังเกียทางตอนเหนือของประเทศเวียดนาม มีชายแดนใกล้กับประเทศจีน มีชายฝั่งยาว 120 กิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงฮานอยไปทางตะวันออกราว 170 กิโลเมตร ฮาลองมีความหมายถึงอ่าวแห่งมังกรผู้ดำดิ่ง เพราะมีตำนานพื้นบ้านเล่าขานว่า ระหว่างที่ชาวเวียดนามต่อสู้กับกองทัพชาวจีนผู้รุกราน เทพเจ้าได้ส่งกองทัพมังกรมาช่วยปกป้อง มังกรจึงดำดิ่งสู่ท้องทะเลบริเวณอ่าวฮาลองทำให้อัญมณีและหยกกระเด็นออกมากลายเป็นเกาะแก่งน้อยใหญ่ กระจายทั่วอ่าวเพื่อเป็นการปกป้องผู้รุกราน ศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของอ่าวฮาลองยังรอการพัฒนาอยู่อีกมาก โดยเฉพาะเกาะแก่งขนาดเล็กที่มีชายหาดสวยงามรอการเจียระไน ส่วนพื้นที่เกาะใหญ่2เกาะมีโรงแรมและชายหาดสวยงามไว้บริการนักท่องเที่ยว ด้านพื้นที่รอบนอกมีโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขึ้น เป็นบ้านพักตากอากาศริมอ่าว แต่ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนและเกาหลี แม้ศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของเวียดนามยังไม่ทัดเทียมกับไทย แต่ในอนาคตไทยอาจถูกโดดเดี่ยว เพราะขณะนี้เวียดนามลงนามความร่วมมือกับลาว กัมพูชาพม่า หรือที่เรียกว่า CLMV ทำความร่วมมือระหว่างกัน มีวีซ่าเดียวจะผ่านเข้าออกได้ทั้ง 4 ประเทศ เป็นการสร้างพลังต่อรองกับไทย
โดยเฉพาะตอนนี้นี่ทางเวียดนามเนี่ยร่วมมือกับทาง ลาวกัมพูชาแล้วก็พม่านะฮะในที่เราเรียกว่า CLMV CLMV คือ Cambodia ใช่ไหมฮะลาวเวียดนามแล้วก็เมียนมานะฮะนะคือที่จะทำการความร่วมมือระหว่างกันนะฮะที่จะมีวีซ่า อันเดียวและสามารถผ่านได้ทั้ง4ประเทศ ซึ่ง ทางเราก็พยายามจะเข้าร่วมมือกับเขานะฮะเพราะว่าถือว่า CLMV มีไทยอยู่ตรงกลางนะฮะซึ่งควรจะผ่านทางนี้ แล้วก็โดยที่เรามีโครงการทวายที่จะวิ่งมาถึงดานัง เราก็พยายามจะขอความร่วมมือว่า ให้มีเส้นทางนี้ด้วยตอนนี้ในเข้าใจว่าการท่องเที่ยวกำลังพยายามโปรโมท
เห็นได้ชัดว่าไทยคาดหวังกับการลงทุนในโครงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจทวายมาก เพราะจะเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดของพม่าและประเทศอื่นๆในภูมิภาค เพราะนอกจากจะมีการสร้างท่าเรือน้ำลึกขนาดใหญ่ นิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่ามาบตาพุดและแหลมฉบัง 7 เท่าเท่านั้น ยังมีการสร้างระบบขนส่งชนิดรางและถนน4 เลน เพื่อเชื่อมต่อภายในภูมิภาค แต่ดูเหมือนไทยยังติดอยู่กับลมการเมืองภายใน ขณะที่พม่าเองก็ยังต้องเจรจาต่อรองกับชนกลุ่มน้อยหลายหมื่นคน ที่จะได้รับผลกระทบด้านที่อยู่อาศัย และผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ตวงพร อัศววิไล Voice TV รายงาน